เอ้ยคุณอาร์ต
ครับผม
มาอีกแล้ว
อ่ะ
พวกเรามาหัวร้อนกันแล้วคุณอาร์ต
จริงดิโอ้โหไม่น่าเลย
บอกแล้วว่าหลังจากความพยายามของพวกเราไปตอนนี้เนี่ยพวกเรานั้นเนี่ยได้หมวกเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วคุณอาร์ต
จริงเพียบภาพไปหมด
นี่ ที่ฝั่งซ้ายเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีอะไรขวางกั้นอยู่แต่เราก็มองเห็นเอาเป็นว่าเราใส่หมวกและรีบลุยกันเลยดีกว่า
ไป
พร้อมนะคุณอาร์ต
พร้อม
ไป เอาล่ะมาแล้วคุณอาร์ต
ครับผม
นี่บอกเลยว่าคุณจำอุปสรรคของเราได้ไหมมันคือต้นกระบองเพชรเว้ย
เออ
และป้ายข้างหน้าเนี่ยมันกำลังบอกถึงต้นกระบองเพชรที่กำลังรอคอยเราอยู่
เฮ้ยอย่าไปหยอง
แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมถอดมือผมก่อนเลยชึบ
เออ
อ่ะเดี๋ยวเราเนี่ยต้องอาร์มโรปเพราะผมเนี่ยสังเกตเห็นถึงบางสิ่งบางอย่างที่มันห้อยต่องแต่งอยู่นะเฮ้ยจึ๊บเฮ้ยจึ๊บคุณอาร์ตขยับมานิดนึง เฮ้ยจึ๊บไปอึ๊บปึ๊บเอาละถึงแล้วคุณอาร์ตโอ้โห
เออโห
อะไรวะเนี่ย
น่าดิ
อย่าบอกนะว่าเรานั้นเนี่ยจะต้องเหวี่ยงตัวไปจับในจุดต่างๆเดี๋ยวผมเนี่ยจะเหวี่ยงคุณไปนะคุณปล่อยมือรอเลย
ได้เลยผมปล่อยอยู่ผมปล่อยอยู่
เดี๋ยวผมเนี่ยจะเหวี่ยงคุณไปพร้อมนะคุณอาร์ต
เออ พร้อม
เฮ้ย ไปฟูจับไว้จับไว้คุณอาร์ตจับไว้ <laughs> อีกทีนึงคุณอาร์ตอีกทีนึงค
โอ้โห ผมปุล่อยมือแล้ว
ณปล่อยมือเลยคุณปล่อยมือรอเลย
ผมปล่อยแล้ว
ไปนะ จับไม่ได้คุณอาร์ต
วัด ไม่ใช่แล
<laughs> ที่เดิมเลย
้ว
เดี๋ยวผมเนี่ยจะปล่อยคุณสูงๆเลยนะคุณอาร์ต
ได้เลย
คุณนี่ปล่อยมือรอผมเลยนะ
ผมปล่อยมือแล้วผมปล่อยมือแล้ว
จังหวะนี้ละไปเลยนั่นแหละสวยอุ้ยสวยสวยสวยเดี๋ยวผมงอกมือมาแล้วคุณอาร์ตเอาละเดี๋ยวจับอันนี้ก่อนโอเคคุณปล่อยเลยแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆไต่ไปเว้ยนี่คุณจับกันใกล้อันใกล้ก่อนเลยอันใกล้ก่อนเลยนั่นแหละผมปล่อยนะเฮ้ยจะ
เออ อ่า เออ เออ
บนอันบนนั่นแหละโอ้สวยๆคุณอาร์ตคุณปล่อยเลยเดี๋ยวเราเนี่ยไปขวาต่อมับโอ้สวยๆเอางี้
เออผมปล่อยนะ ฮึบ
เดี๋ยวเราเนี่ยอุ้ยน่าจะไปไม่ถึงว่าแขนเราสั้นไม่พอเอ้ยยาวไม่พอคุณอาร์ต
เออ
คุณอาร์ตเดี๋ยวบอกเลยว่าเป็นหน้าที่ผมเองเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาคุณข้ามไปฝั่งนู้นแบบรวดเดียวถึง
เออ
ไปนี่ไงทีเดียวถึงทีเดียวถึงอุ้
โอ้โห
ยเป็นไง ผมบอกแล้วว่าทีเดียวถึงเดี๋ยวคุณจับไว้นะ
เออโอ้โห
อุ้ยเดี๋ยวคุณอาร์ต
ว่าไง
มันมีเกาะด้านซ้ายเว้ยผมว่ามันต้องมีแบบของอะไรซ่อนอยู่แน่ๆเลยว่างั้นไหม
นั่นน่ะเด
ผมว่าคุณต้องยกตัวพาผมขึ้นไปเกาะตรงนี้แล้วล่ะเฮ้ยจะอึ๊บมา
เออ
เอาละคุณปล่อยเลยเดี๋ยวผมพาคุณเหวี่ยงไปเอง
เอาผมปล่อยมืออย่างนี้เลยนะ
ดีไหม เนี่ยเหวี่ยงคนเดียวเนี่ยผมว่านะการเหวี่ยงคนเดียวเนี่ยมันน่าจะแบบ ทำลายความสามัคคีแต่มันอาจจะพาเราไปถึงได้เว้ยคุณอาร์ต
เออลองไปลองไปเออเดี๋ยว
โอ้เจอคุณเกาะทำไมคุณเกาะทำไมแล้วคุณอย่าเกาะดิคุณอย่าเกาะมันก็หยุดดิคุณอาร์ต ปูจับเลยคุณอาร์ตจับโอ้ยนี่ไงเราขึ้นมาข้างบนแล้วผมว่านะอุ้ยข้างบนมีอีกเยอะเลยคุณอาร์ตเราน่าต้องขึ้นไปรัวๆเว้ยผมจะพาคุณไปเองข้างบนนั่น
นี่ไง เออ เออ
รออยู่ฟู เอาสุดท้ายก็มาฝั่งนี้อยู่ดีวะคุณอาร์ตคุณอาร์ตผมได้ยินเสียงจุด save มันอยู่ข้างบนนั่น
เฮ้ย ผมปล่อยมือผมปล่อยมืออย่างรวดเร็วโอ้
โอเคอุ้ยติดป้ายติดป้ายเกาะไว้โอเคเราเนี่ยจะเข้าจุด
โอ้แม่
save กันก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยอาจจะลองเหวี่ยงตัวไปด้านซ้ายดูคุณอาร์ต
เดี๋ยวเราเข้าไปซนเดี๋ยวเราเข้าไปซนปื๊ด
จึ๊บเอาละคุณอาร์ต
ผมปล่อยมือ
คุณปล่อยมือเลยเดี๋ยวผมจะพาคุณไปด้านซ้ายอึ๊บ
ผมปล่อยแล้ว
วู้
ผมก็จับค้างไว้ เราไปจับ
ไม่มีอะไรเลยคุณอาร์ตด้านซ้ายอ่ะ
โอ้ my god มีไม้ด้วย
อึ๊บอ่ะไม่ต้องห่วงไม้เนี่ยเราเริ่มเสียแล้วคุณอาร์ตคุณปล่อยมือเลยแล้วคุณขึ้นมาจับข้างบนอ่ะ
ผมปล่อย มับ
นั่นแหละสวย มือผมจะล่วงมาแล้วเอาละก็
ว้า
คุณอาร์ตถ้าสมมุติเราไปด้านซ้ายอ่ะได้ปะไม่ต้องผ่านตรงกลางอ่ะ
ไม่ต้องผ่านตรงกลางเลยเหรอ
อุ้ย
โอ้โห
เฮ้ยคุณอาร์ตไม่แน่นะเว้ยถ้าสมมุติเราเก่งตัวผ่านมันไปได้เนี่ยเราอาจจะข้ามมันไปได้ก็ได้นะเว้ย
ผมจะขึ้นไปก่อนดีๆ
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวนะคุณเกรงตัวไว้นะอย่าเหวี่ยงไปสุดนะ
ผมเก่งอยู่
ถ้าเราขึ้นไปได้นะเว้ยเราจะแบบ เอ้ย
โอ้โห
เอานะคุณอาร์ตผมจะเหวี่ยงคุณขึ้นไปนะ
ผมปล่อยมือ โอ้โห
<laughs> เดี๋ยวเราจะลองข้ามแบบธรรมดาก็แล้วกันนะ
ได้
ฮึบเอาล่ะจับไว้นะ
ผมจับอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ว่าไง
เราเหวี่ยงแบบไม่ต้องปล่อยพร้อมกันก็ได้เว้ยคุณอาร์ตเดี๋ยวผมเนี่ยจะจับตรงปลายแล้วผมเนี่ยจะเหวี่ยงอย่างนี้แล้วคุณก็ปล่อยมือไปจับอันนู้นโอเคปะ
ผมจะปล่อยมือก่อน
เฮ้ยไปคุณอาร์ตไปจับไม่เกือบถึงแล้วเกือบถึงแล้วเดี๋ยวผมจะปล่อยไปจับเองนะคุณอาร์ตเฮ้ย
ปึ๊บ
เฮ้ยจะอึ๊บโอ้โห
โอ้โห
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วถือว่าเกือบได้
แข นยังขาดได้เลย
คุณโยกไปตามปกติเลยซ้ายขวาซ้ายขวาตลอดเลยนะ
ซ้ายขวาซ้ายขวาเลย
อึ๊บโอ้โห
โอ้โห
ตวัดอย่างแรง
เอ้ยเอางี้ไหมซ้ายขวาเมื่อกี้นี่ซ้ายขวาปล่อยแม่งทั้งคู่แล้วให้มันบินลอดไปเลยไหม
เอาได้
เออ
หนึ่งแล้วไปเลยโอเคป่ะถ้าผมนับหนึ่งปุ๊บนะ
พอจังหวะ
คือครั้งต่อไปคือไปเลยโอเคป่ะ หนึ่ง
ก็บอกกัน
ครั้งต่อไปก็คือสองไง
อ๋อโอเคโอเค
ไปตอนสองไปตอนสอง
โอเค โอเคโอเคเริ่มจะนับเลขกันมีปัญหาแล้วผมเนี่ย
ไปวู้ไอ้คุณอาจับไว้จับไว้นั่นแหละนั่นแหละสวยสวยสวย
เป็นไงเป็นไง เป็นไง
เฮ้ยผมอยากจะขึ้นไปข้างบนอันนี้มันดูเล็กลงปะ
เอามาต้องลองนี่เหมือนงั้นน่ะรออะไรอ่ะ
อึ๊บเอาละคุณอาร์ตเอาละมาค
อ๋อุ
ณปล่อยมือมา
ผมปล่อยแล้ว โอ้โห
โอ้ย โอ้ย
ผมบอกเลยนะผมบอกเลยนะ
ว่า
จับปุ๊บหัวแตกปั๊บ
มีแต่หนามอ่ะแต่ถ้าสมมุติเราขึ้นไปได้เนี่ยเราอาจจะปลอดภัยนะเว้ย
นั่นดิ เราจะขึ้นโอ้โห
อุ้ย <laughs> สุดท้ายก็ตายอยู่ดี
โอ้ my god
หนึ่ง สองไป เฮ้ยจะปึ๊บปั๊บโอ้ยคุณอาร์ต
โอ้โหเราลงไปเนี่ย
โอ้ บอกเลยว่าโยกแบบนี้เนี่ยเสี่ยงตายมากๆคุณอาร์ต
เต็มหัว เต็มหัวผมเก่งไว้อยู่
แต่โอ้
โอ้โห
จะผ่านยังไงวะเนี่ยถ้าเราฝ่าขึ้นไปด้านบนได้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยนะผมคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก
เฮ้ยแล้วเราทำไงวะเนี่ย
เราก็ต้องกระดึบทีละนิดทีละนิดไว้คุณอาร์ตเอาล่ะคุณโยนตัวผมลงมาข้างล่างหน่อยสิ
ปื๊ดข้างล่างข้างล่างนี้ใช่ไหม
คุณตาคุณจับลึกๆแล้ว
ได้
อีกนิดนึง
ผมอยู่ตัวให้ โอเคไหมแล้วเราเอียงไปเทไปทางคุณอย่างนี้
เอางี้คุณเหวี่ยงผมไปอยู่ฝั่งนู้นดิ
แล้วผมจะค่อยๆเหวี่ยงช้าๆใจเย็น
ฮึบ ฮึบ ฮึบโอเคมือผมมาเอาเลยคุณอาร์ตคุณปล่อยมืออ่ะนั่นแหละนั่นแหละประมาณนี้แหละคุณอาร์ต
อ่ะ
แล้วผมจะเอื้อมมือโอ้ย
โอ้โห มือขาดคู่
มือหายคู่เลยอ่ะ อุ้ยคุณอาร์ตผมว่าเราลองเหวี่ยงธรรมดาก่อนแล้วกัน
เว้ย อ่ะลองดู
เฮ้ยไป
โอ้โห
อุ้ยเกือบแล้วคุณอาร์ตไปอุ้ยจับแล้วคุณอาร์ตจับแล้วจับแล้วเอาละฮะคราวนี้เว้ยคุณอาร์ตเราเนี่ยจะลองพยายามขึ้นไปด้านบนดูเว้ยถ้าเราขึ้นไปได้เนี่ย เราน่าจะรอดคุณอาร์ตเดี๋ยวผมเนี่ยจะจับนะ
ลองทิศทางไหมลองทิศทางนี้ไหมดูทิศทางหัวดูทิศทางหัวเห็นไหมเห็นไหม
และเดี๋ยวคุณ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมเห็นอยู่ ผมเห็นแต่ถ้าเราปล่อยไม่พร้อมนี่เราโยกใส่ต้นกระบองเพชรเลยนะเว้ยคุณอาร์ต เอาเลยคุณอาร์ตผมจับได้แล้ว
โคตรอย่างใกล้
ผมว่าเราผ่านไปได้เว้ย
ปล่อยนะ ผมปล่อยนะ
ผมเนี่ยจะรีบเหวี่ยงขึ้นไปเว้ยแขนผมจะขาดก่อนแล้วแขนคุณเนี่ยจะได้รับแรงเหวี่ยงขึ้นไปเกาะข้างบนคุณอาร์ต
อ่ะผมจะปล่อยนะ
เฮ้ยไปคุณอาร์ต
โอ้โห
อุ้ยนิดเดียว
เห็นไหมมันงอขึ้นไปโดนกระบองเพชรตีแตกเลยอะหัวแล้วว่า
ไป เอ้ยจะโอ้ยหัวติดโอ้ย
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยเรารอดได้ไงวะเนี่ย
น่าดิ
โอ้โห หนึ่ง แบะ
โอ้
หนึ่ง สองไปปึ๊บเอาละคุณอาร์ตอุ้ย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 อ่ะโอเคคุณอาร์ตตอนนี้เรามาถึงอันเนี้ยเราก็คงต้องไปด้านขวาแหละดูทรงแล้ว
หุยหุย เออน่าดิ
แต่เราต้องจับให้ดีคุณอาร์ตแต่ตอนนี้มือผมจับอะไรอยู่ก็ไม่รู้แต่จับได้โอเคคุณอาร์ตหนึ่งสองไปนะ
เออ
หนึ่ง
เออ
สองไปเฮ้ยจะ มา หนึ่ง สองไปเฮ้ยจะเฮ้ยคุณอาร์ตโอ้โหเมื่อกี้มันเหวี่ยงไปอีกนิดนึงถ้ามันแรงกว่านี้อีกนิดนึงนะคุณอาร์ต
โอ้โห เออดิหูทำไมวะทำไมกันวะเนี่ย
ไปเฮ้ยจะไม่เป็นไรเกาะไว้เกาะไว้อย่าเพิ่งเหวี่ยงไปเฮ้ยจะโอ้ยโอ้ยมือขาดโอ้ยไปคุณอาร์ต เกาะฮึบอุ้ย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 ไป
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหอุ้ย ไป ฮึบอ่ะเฮ้ย
โอ้โห
ไป
รับเต็ม
ไปฮึบ ไปนั่นแหละคุณอาร์ตเกาะไว้อุ้ยสวยสวยคุณอาร์ต คุณเหวี่ยงตัวผมขึ้นไปนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละมุมนั่นแหละมุมนั่นแหละคุณอาร์ตอีกนิดนึงคุณใจเย็นๆคุณใจเย็นๆ นิดเดียวคุณอาร์ตชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนอะไร
เอ้าโอ้โอ้โอ้
นั่น ถึงแล้วเราถึงแล้วคณปล่อยมือเลยปล่อยมือเลย
โอุ้โอ้ไปแล้ว
เอามา
เออ
เราใช้พลังแห่งการเอื้อมเว้ยคุณอาร์ต
แล้วเราจะเอื้อมไปยังไงต่อวะเนี่ย
โอ้ อึบ อึบอึบ อึบเอ้ยคุณอาร์ตมาแล้วมาแล้วไปคุณปล่อยเดี๋ยวเราจะพาขึ้นบนอึบก่อไม่ได้อย่าโดนเจ้านะคุณอาร์ตอึบอึบไว้ก่อไว้ก่อไว้โอเค
หุยอู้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  อู้ อู้อู้อู้
โอเคผมปล่อย
โอ้
เอ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
คุณได้ยินเสียงอะไรปะ
ผมว่าซ้ายมือมีหมวกว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วไหน
ป้ายเวียงเหรอ
มันจะหรือว่าเราเหวี่ยงแบบแรงๆ
อ่ะ
จับไว้นะ
ผมจับอยู่
มันก็โล่งโจ้งไม่มีอะไรนี่หว่า เฮ้ยน้ำพุร้อนสีชมพูอ่ะ
เฮ้ย น้ำพุ นั่นดิ
เอาละคุณนะเดี๋ยวคุณเนี่ยถอดมือทิ้งไว้แล้วขยับไปไกลๆผมให้มันอยู่นอกระยะเหวี่ยงไว้ผมจะได้เหวี่ยงแบบสบายใจ นี่เอามือ ไปแล้วไปแล้วโอ้ยอยู่กับที่ จับไปก่อนอ้าว
โอ้โห
ล่วงโอ้เริ่มใหม่ผมเอาตัวงอกไปใส่มือคุณได้ป่าวะ เอาละเดี๋ยวเราเนี่ยจะลองลงไปตรงนี้ดูเว้ยคุณอาร์ตเดี๋ยวผมเนี่ยพาคุณขึ้นไปด้านบนเว้ยคุณอาร์ต
เออ
มา ไปแล้วไปไหนวะเนี่ยโอ้กลับมาไกลกลับมาไกลเกินไปพวกเนี้ย
ผิด ทา ง
ขอไว้แยกโอเค
เออ
เดี๋ยวผมมาแล้วคุณอาร์ตผมเนี่ย
ได้
ขอไปสำรวจด้านบนก่อน ปึ๊บโอ้ยโอ้ยเอาเหวี่ยงผิดเอาไป
เอา
ขึ้นด้านบนใช่ไหมคุณอาร์ต
ด้านบนเลย
โอเค
เหวี่ยงแบบ
ฮึบ
ปึ๊ดปึ๊ดโอ้โห
เฮ้ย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 อุ้ยเมื่อกี้ ผมจะเหวี่ยงขึ้นไปคุณเตรียมเกาะเลยนะคราวนี้มือคุณอยู่คุณต้องใช้ประโยชน์ให้ถึงที่สุดเข้าใจไหม
เออ ได้เลย ได้
ไปแล้วคุณอาร์ตไม่
ไม่ถึงฝั่งฝัน
ถึงไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง เอาเลยคุณอาร์ตคราวนี้เนี่ยคุณฝากมือไว้นะพอผมปล่อยมือปุ๊บคุณนี่สละมือขึ้นมางอกใหม่ให้ทันนะ
เออ
มานะ
เออ
ไปแล้วไปแล้วหนึ่งปุ๊บไปแล้ววุบไปงอกแล้วแล้วไอ้ยา
นี่ไงเฟี้ยวป่ะ
ไปแล้วเฮ้ย secret secret คุณอาร์ต secret
ผมบอกเลยว่าผมมาเฟี้ยวพอ
ไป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 เกาะไว้ผมปล่อยแล้วหมวกหมวกหมวกคุณอาร์ตหมวกเอาละผมใส่หมวกก่อนผมใส่หมวกก่อน
โอ้โห เอา
เอ้ยได้แล้วเฮ้ย
เอาไงดีวะ
พร้อมนะพร้อมนะคุณอาร์ต
เออ
เราได้จะผ่านตรงดงนั้นไปอ่ะอย่างง่ายดายเว้ยไปไปไปคุณอาร์ตไปไปไปนั่งนั่งนั่งปล่อยมือเลย ไปแล้วเตรียมก่อนเตรียมก่อนเตรียมก่อน
เอา
อุ้ยเราผ่านไปแล้ว ผมว่าคราวนี้เราต้องใช้หลักการโมเมนตัมอีกครั้งหนึ่งเว้ยคุณอาร์ต
เกาะตูดแล้วเหวี่ยงฮะ
เฮ้ยจับแล้วปล่อยเลย ก่อนแล้วก่อนแล้วโอเคอุ้ยรอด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 
กึ๊บ โอ้
โอ้ย เราขึ้นด้านบนก็ได้นะหรือว่าเราจะลงไปดูน้ำพุร้อนดีคุณอาร์ต
เมื่อกี้น้ำพุพาเราผ่านทีเดียวเลยนะเว้ย
ผมว่า
ผมว่าน้ำพุเถอะ
1 2 3ปล่อยมือ เอาละสวยกอไว้โอ้โห
โอ้โหสุดว่ะ
ได้เลยเว้ยได้เลยเว้ยเหมือนเราจะขึ้นเครื่องเล่นก็ต้องมีการต่อคิวกันนิดนึงเอาละนั่งปล่อยมือ
อ่ะผมปล่อยมือแล้ว
ไป
กางแขนรอจับ
เอาละลอยขึ้นฟ้าอุ้ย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 
โอ้โหแรงเกิน
ไปแล้วเอาละเลยเลยเลยอุ้ยทะลุมาถึงนี่เหมือนตัวเราติดอยู่ในผนังเลยว่ะคุณอาร์ต
โอ้โห
คราวนี้เนี่ยเราต้องแบบชิดขวานิดนึงโอเคโอเคคุณปล่อยคุณปล่อยคุณปล่อยอ่ะแล้วคุณปล่อยช้าไปอ่ะแต่อุ้ยได้อยู่เฮ้ยคุณปล่อยมือปล่อยมือคุณไปปล่อยมือ
ขวานะ มันติด
มือคุณติดเอาใหม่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  ไปเอาละคุณอาร์ตเกาะไว้เอาละเวียงซ้ายเวียงขวาเวียงขวาฮึบโอ้ยถึงแล้วเอาละ ไปขวาไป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 โอเคก็ไว้โอ้ยนิดเดียว
โอ้โห
เอาเลยคุณอาร์ตเกมวัดดวงเว้ยชิดขวานิดนึง
เออ
เอาละมาแล้วคุณอาร์ตฮึบผมจับได้คุณจับผมปล่อยคุณปล่อย เอาละคุณปล่อยนั่นแหละเอ้ยได้แล้วคุณอาร์ตได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอ้โหสวย
เดี๋ยวนะโอ้เราต้องข้ามไปฝั่งนู้นเลยใช่ไหมน่ะ
นั่นน่ะดิ
เอาละผมจะปล่อยมือนะคุณอาร์ต
เกาะอยู่
เดี๋ยวเราเนี่ยจะเหวี่ยงจากด้านบนไปแล้วกันคุณอาร์ตน่าจะง่ายกว่าเว้ย
โอเคผมปล่อยมือก่อนนะประมาณนี้
เอานะคุณอาร์ต
เออ
สองไปนะหนึ่ง
สองไป
สองไปเฮ้ยชุบพึบพับพึบพับคุณอาร์ตโอ้โหจุด save อยู่นั่นน่ะจุด
โอ้ย
save อยู่นั่นน่ะ save ก่อน
ผมปล่อยมือเอ้า
แหวบอ๋อ เอ้ยผ่านสักทีนะคุณอาร์ต
ในที่สุดอะจริง
เอาละแต่ดูหน้าบอบช้ำไปหมดแล้วคุณอาร์ตผมคิดว่า part นี้เนี่ยเราควรจะพักไว้เพียงเท่านี้เว้ย
ครับผม
แล้วก็มีเรื่องที่ต้องบอกคุณผู้ชมนะว่าทำไมเกมนี้เนี่ยถึงออกช้าเหลือเกินหลังๆเนี่ยนะ
ครับ
ก็เพราะว่า มันยากมากๆเลยเว้ยคุณอาร์ต
จริง
นะฮะก็ช่วยกันรอกันนิดนึงนะฮะบอกเลยว่าจะทำออกมาเรื่อยๆอย่างแน่นอนจนกว่าพวกเรานั้นเนี่ยจะปาจอยทิ้งหรือว่าจอยพังไปนะครับคุณอาร์ต
ครับผม
แล้วก็สำหรับในวันนี้นะฮะพวกเราทั้งคู่ต้องลาไปก่อนนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วย
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะ
ไว้เจอใหม่คลิปหน้าไปก่อนนะจ๊ะบายจ้า
บ๊ายบายจ้าเฮ้ยเดี๋ยวแอบดูข้างล่างไหมไม่ต้องมา
Perfect.